ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ้ำพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับโนว่าพี่จะมานะครับโนก็คือแจกตั้งค่าตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่แบบว่าพี่ไปทำการ test มานะครับพี่ขอบอกเลยนะครับโนว่าพี่ไป test มาประมาณ 5 วันเลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของตั้งค่าตัวใหม่นะครับที่แบบว่าโคตรแรงเลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับโนว่าตั้งค่าตัวใหม่นะครับเนาะก็คือมาแรงในตอนนี้เลยนะครับแล้วก็ดึงหัวนะครับออกมาโคตรดีเลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าการดึงหัวนะครับเนาะพี่ไปทดสอบมาแล้วนะครับก็คือทดสอบกับคนที่ดึงหัวเป็นและคนที่ดึงหัวไม่เป็นนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าคนที่ดึงหัวไม่เป็นนะครับเนาะก็คือดึงไป 10 นัดเข้าหัวไป 8 นัดนะครับส่วนคนที่ดึงหัวเป็นนะครับเนาะดึงไปงบ 1 บาทสุ่มรหัส Free Fire จะได้ไหมมาสุ่มครั้งแรกได้เกลือทุกคนรอบนี้ขอ 5 ครั้งละกันได้เกลือมาอีกแล้วนะครับเนาะรอบนี้นะครับขอ 10 ครั้งละกันนะครับเนาะเกลืออีกแล้วนะครับทุกคนทีละ 3 ครั้งพอเดียวหมดนะครับได้แล้วนะครับทุกคนนี่นะครับก็ได้รหัสมาแล้วไปรีวิวการมีหัวค้างคาวกางเกงนอนอย่างตึงใครอยากสุ่มตามเข้าลิงก์ใต้คลิปมาได้เลยสุ่มไม่มีเกลือก็มีนะครับทุกคน10 นัดเข้าหัวไป 9 นัดนะครับเรียกได้ว่าเปอร์เซ็นต์ออกมานะครับเนาะก็ถือว่าเยอะจัดๆเลยนะครับวันนี้พี่ก็เลยแบบว่าจะเอามาแจกให้แบบฟรีๆนะครับเพราะว่าปัจจุบันนะครับเนาะก็มีคนห่วงตั้งค่าเยอะแยะมากมายแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของตั้งค่านะครับเนาะของตัวเองนะครับเนาะหรือว่าตั้งค่าคนดังนะครับเนาะก็คือปัจจุบันก็มีการวางขายเยอะแยะมากมายนะครับแต่มาช่องพี่นะครับก็คือพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าพี่จะไม่วางขายนะครับเนาะพี่จะเอามาแจกฟรีๆนะครับเนาะจะบอกตั้งแต่การควบคุมนะครับเนาะแล้วก็การตอบสนองนะครับเนาะ DPI แล้วก็จะบอกขนาดปุ่มยิงเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็สอนเทคนิคนะครับเนาะในการดึงหัวด้วยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอะไรยังไงนะครับว่าจะดึงหัวได้เนี่ยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตั้งค่าดีๆประมาณนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยละกันนะครับเนาะคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ละกันนะครับทุกคนก็จะประมาณเลยนะครับเนาะมาทุกคนเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับอันแรกนะครับสำหรับตั้งค่าพี่จะเริ่มจากการตอบสนองนะครับก็คืออันแรกก็เป็นทางด้านของมองรอบๆนะครับสำหรับมองรอบๆพี่จะใส่อยู่ที่100เสมอนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่า100นะครับเนาะจะสามารถตั้งค่าได้ทุกรุ่นเลยนะครับเรียกได้ว่า100นะครับเนาะก็คือระบบ iOS หรือว่าระบบ Android นะครับก็สามารถตั้งค่าได้นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของกล้อง Red Dot นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ากล้อง Red Dot ก็เป็นกล้องที่ติดมากับปืนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของกล้อง Red Dot นะครับก็คือพี่จะตั้งอยู่ที่ 95 เท่านั้นพี่ขอบอกเลยนะครับว่าตั้งค่าตัวนี้นะครับเนาะก็คือพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าตั้งค่าตัวนี้เป็นตั้งค่าของพี่เองนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือถ้าอยากได้นะครับเนาะก็ จะเอาไปตั้งได้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากตั้งตามนะครับเนาะดึงหัวได้แน่นอนนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับว่าการตั้งค่าดีนะครับเนาะก็คือจะทำให้เราดึงหัวได้เก่งขึ้นนะครับไม่ใช่ว่าตั้งค่าดีแล้วจะดึงหัวเก่งเลยนะครับเนาะก็คือจะช่วยในการฝึกนะครับให้เราดึงหัวได้เก่งขึ้นนะครับแล้วก็ต่อมาก็เป็นทางด้านของ scope คูณ2นะครับสำหรับ scope คูณ2นะครับเนาะก็ตั้งอยู่ที่ 80 เท่านั้นนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าคนระยะกลางๆนะครับเนาะต้องได้ใช้ scope แล้วนะครับเพราะว่ากล้อง red dot ไม่สามารถดึงหัวได้แล้วนะครับสำหรับระยะกลางๆนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่ากล้อง red dot นะครับเนาะก็ดึงได้เฉพาะระยะใกล้ระยะไกลนะครับเนาะไม่ใช่นะครับก็คือดึงได้ระยะใกล้นะแล้วก็ระยะจูบนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะส่วน scope คูณ2ที่จะตั้งอยู่ที่ 80 นะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าคนระยะกลางแล้วก็ออกไปไกลๆนิดนึงนะครับก็สามารถดึงได้นะครับเนาะแล้วก็สำหรับ scope คูณ4นะครับก็คืออันนี้สำคัญแล้วนะครับสำหรับ scope คูณ4นะครับก็เอาไว้ดึงคนที่แบบว่าตัวเท่ามดนะครับเนาะเรียกได้ว่ามองหัวไม่เห็นนะครับเนาะก็ต้องเป็น scope คูณ4นะครับเนาะก็คือตั้งอยู่ที่ 68 ได้เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็ต่อมาก็เป็นทางด้านของลำกล้อง sniper นะครับสำหรับลำกล้อง sniper นะครับเนาะก็ตั้งอยู่ที่ 50 เท่านั้นนะครับพี่รู้ว่าทุกคนอาจจะไม่เล่น sniper ดึงหัวนะครับแต่ก็ตั้งไว้ดีกว่านะครับเพราะว่าบางทีเราลงไปนะครับอาจจะได้คาเลยก็ได้นะครับเนาะก็คือตอนเวลาเราลงใหม่นะครับเราเลือกปืนไม่ได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของลำกล้อง sniper นะครับเนาะก็ตั้งอยู่ที่ 50 ได้เลยนะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งตามนะครับเนาะก็ตั้งตามได้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาก็เป็นทางด้านของมุมมองอิสระนะครับเนาะสำหรับมุมมองอิสระนะครับเนาะก็ตั้งอยู่ที่ประมาณ 100 นะครับทุกคนนี่เลยนะครับแต่ถ้าคนไหนไม่เปิดปิดไปดีกว่านะครับแต่พี่แนะนำให้ตั้งดีกว่านะครับเพราะว่าเวลาพี่ตั้งทีไรนะครับเนาะจะดึงหัวขึ้นทุกทีเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะก็สามารถตั้งตามได้ประมาณนี้นะครับเนาะในส่วนของการตอบสนองนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของการตอบสนองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับก็คือการควบคุมนะครับสำหรับการควบคุมนะครับพี่จะแนะนำประมาณนี้ละกันนะครับก็อันแรกนะครับเนาะให้ใส่เป็นเริ่มต้นนะครับปุ่มยิงซ้ายให้แสดงเมื่อ scope นะครับเนาะแล้วก็แบบเร็วนะครับเนาะให้เราเปิดนะครับแล้วก็เปลี่ยนอาวุธด่วนให้เราเปิดนะครับเนาะแล้วก็ reload อาวุธด่วนให้เราปิดนะครับเนาะแล้วก็สถานะการเล็งเป้าอะไรประมาณนี้ให้เราเปิดนะครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ามุมมองอิสระนะครับพี่แนะนำให้เปิดละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่เปิดตอนนี้นะครับเนาะก็แนะนำให้เปิดละกันนะครับเนาะแล้วก็โดดให้เปิดนะครับเนาะส่วนวิ่งให้ปิดละกันนะครับทุกคนเดี๋ยวก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของ option นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าจะไม่ไปยุ่งกับการตั้งค่าของทุกคนเลยนะครับเนาะสำหรับ option ตัวนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่า option ตัวนี้นะครับจะช่วยให้เราดึงหัวได้แม่นยำขึ้นนะครับเนาะแล้วก็สมดุลมากขึ้นนะครับทุกคน แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของจุดนี้เลยนะครับ ทุกคนก็คือจะเป็นทางด้านของขนาดปุ่มยิงนะครับสำหรับขนาดปุ่มยิงพี่จะแนะนำตามนี้ละกันนะครับ ก็คือแบบว่าพี่บอกมาตลอดเลยนะครับ ว่าขนาดปุ่มยิงพี่จะแนะนำแค่ 3 ขนาดนี้นะครับ ก็คือขนาดหน้าจอเล็กๆนะครับ พี่จะแนะนำให้อยู่ที่ 48 ละกันนะครับ พี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าใครที่เล่นหน้าจอเล็กๆนะครับเนาะก็ 48 ละกันนะครับ ส่วนคนที่เล่นหน้าจอที่แบบว่ารุ่นผลิตออกมาปัจจุบันนะครับเนาะก็คืออาจจะมีหน้าจอประมาณ 6.8 แล้วนะครับ 6.7 แล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือพี่จะแนะนำละกันนะครับอยู่ที่ 58 นะครับ เป็นขนาดที่แบบว่าพี่แนะนำมาตลอดเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับ พี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าจุดนะครับเนาะดึงหัวหรือว่าการดึงหัวนะครับ หรือว่าเทคนิคนะครับก็คือพี่จะแนะนำแบบนี้ละกันนะครับสำหรับเทคนิคนะครับก็คือแบบว่าให้ศัตรูนะครับเปิดแล้วก่อนนัดหนึ่งแล้วเราค่อยสวนกลับนะครับเนาะจังหวะนี้นะครับขึ้นหัวแน่นอน 100%นะครับและที่สำคัญนะครับก็คือถ้าคนไหนเล่นใน iPad นะครับแนะนำเป็น 68 ละกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเทคนิคนี้นะครับก็คือค่อยๆไปฝึกฝนเอานะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับเทคนิคนี้นะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของเทคนิคนะครับที่แบบว่าใช้กันทุกคนเลยไหมครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของนักแข่งนักสตรีมเมอร์นะครับเนาะหรือว่าหลายๆคนนะครับเนาะที่ใช้เทคนิคนี้นะครับ RUK ก็ใช้เทคนิคนี้นะครับทุกคนก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็นี่เลยนะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าเป็นตั้งค่านะครับแล้วก็ต่อมานะครับหลายคนมองข้ามจุดนี้นะครับก็คือเรื่องการสมดุลในการดึงหัวนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสมดุลในการดึงหัวนะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของตรงนี้นะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะก็คืออันนี้นะครับจะเป็นทางด้านของกราฟิกนะครับสำหรับน้องๆคนไหนหรือว่าพี่ๆคนไหนไม่ตั้งกราฟิกนะครับก็คือแบบว่าจะเสียใจมากๆเลยนะครับถ้าคนไหนมือถือไม่โหดนะครับแต่ไปตั้งกราฟิกระดับ max หรือว่าระดับสูงนะครับก็คือจะทำให้เรานะครับเนาะเสียศูนย์ในการดึงหัวเลยนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็ต้องดูนะครับเนาะว่ามือถือของเราสำคัญนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่ามือถือของเรานะครับเนาะสเปคแรงหรือไม่แรงนะครับเนาะก็ต้องมองกันที่จุดนี้นะครับเนาะก็คือทางเกมนะครับเนาะจะปรับให้เราอัตโนมัตินะครับแต่ถ้าเราแบบว่าเล่นแล้วมันยังแหลกนะครับเนาะพี่แนะนำให้ปรับลงมาเป็นมาตรฐานหรือว่าราบรื่นละกันนะครับส่วนมือถือคนไหนรู้นะครับว่ามือถือโหดนะครับเนาะก็แนะนำเป็นระดับสูงไปเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะแล้วก็แถมให้นิดนึงละกันนะครับสำหรับเรื่อง DPI นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับเรื่อง DPI นะครับเนาะก็แถมให้ละกันนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเรื่อง DPI นะครับเนาะจะแนะนำละกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของ DPI นะครับก็คือ iOS ตั้งอยู่ที่ 120 นะครับเนาะส่วน Android ตั้งอยู่ที่ประมาณ 900 ละกันนะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของ DPI นะครับเนาะที่แบบว่าแนะนำนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าแนะนำประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้ง DPI นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเนาะสำหรับตั้งค่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับสามารถใช้ไปดึงหัวแบบนี้ได้เลยนะครับนี่เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่า พี่ไปเอามาให้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเนาะเข้าหัวแน่นอน 100% นะครับไม่เชื่อเอาไปดึงหัวได้เลยนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าออกมาดีแน่นอนนะครับก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับน้องคนไหนหรือว่าพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากสนับสนุนนะครับเนาะก็คืออย่างที่บอกเลยนะครับว่าไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate นะครับเนาะด้วยการถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็คือกดไลค์กดแชร์ดีกว่านะครับเนาะเพียงเท่านี้นะครับก็จะได้สนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย